สวัสดีครับผมไอทออโต้นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเดิมนะครับวันนี้เนี่ยผมมีรถ 5 ประตูนะครับแบรนด์ Honda มานำเสนอนะครับก็เป็นรถที่ลูกค้าหลายท่านเนี่ย สอบถามกันเข้ามานะครับค่อนข้างเยอะเลยสำหรับ Honda HR-V นั่นเองนะครับสีดำนะครับสวยๆแบบนี้นะครับรถปี 2015 เป็นรุ่น 1.8 EL ตัวท็อปนะครับหลังคา Sunroof เกียร์ออโต้คันนี้นะครับผมเปิดขายอยู่ที่ราคา 555,000 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าท่านไหนที่หาอยู่เนี่ย ทักเข้ามาด่วนเลยนะครับราคานี้เนี่ยค่อนข้างถูกเลยนะครับในตลาด Honda HR-V ตอนนี้นั่นเองนะครับโฉมปี 2015 นะครับผมกระจังหน้าจะเป็นโครเมียม 1 เส้นเล็กนะครับตรงกลางเป็นโลโก้และก็นะครับตรงกรอบเนี่ยเขาจะตกแต่งด้วยสีเทาดำเมทัลลิกนะครับผมคันนี้สีดำนะครับรถเดิมนะครับป้ายทะเบียน 4กไก่ทพุเท่า 3822 กรุงเทพมหานครนะครับรถสวยมากนะครับขึ้นกล้องมากๆเลยนะครับตัวจริงเนี่ยสวยกว่าในกล้องอีกนะผมจะบอกให้นะครับผมส่วนไฟหน้าเนี่ยเป็นชุดโครมเดิมจากโรงงานทั้งสองฝั่งนะครับเป็นแบบโปรเจคเตอร์คู่2ดวงนะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยไฟ daytime นะฮะแต่ตัวไฟถุงกับไฟเลี้ยวเนี่ยจะยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับผมด้านล่างก็เป็นไฟตัดหมอกนะครับตกแต่งด้วยกรอบโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับรถสวยๆเดิมๆ standard โรงงานคันนี้นะฮะใครที่สนใจโทรหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ 0894807362 นะครับกระจกเดิมแท้ศูนย์ทุกบานนะครับตาปั๊ม Honda สีดำนะครับผมภาษีหมดวันที่ 16 มิถุนายน 2567 นะครับติดฟิล์มติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยนะครับผม สำหรับตัวล้อและยางนะครับคันนี้ล้อแม็กก่อนเลยนะครับของเดิมโรงงานแน่นอนนะครับแบบ two-tone ปัดเงาสีดำนะครับ5ลูก นะครับแม็กรูปดาวเดิมจากโรงงานสภาพสมบูรณ์สวยนะครับยาง Bridgestone ปี 2022 ปลายปีนะครับสัปดาห์ที่ 42 รหัสยาง 215/55R17 นะครับดอกยางลองลึกๆแบบนี้เลยนะครับ2ปีไม่มีปัญหาแน่นอนสำหรับยางสี่เส้นนะครับที่ใส่อยู่ณตอนนี้นะครับโครงสร้างซุ้มล้อก็ของเดิมเลยนะครับผม รอยแต้มสีจากโรงงานเนี่ยตัวเบ้าโช้คก็ยังอยู่นะครับรอยซีลรอยเชื่อมเดิมด้านข้างตกแต่งโครเมียมสวยงามนะครับกระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าตกแต่งด้วยโครเมียมเล็กน้อยนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับกุญแจเป็นรีโมทนะครับผมคันนี้สวยๆเลยมือเปิดเป็น Smart Entry นะครับ ด้านในเนี่ยสีดำล้วนนะครับทรงสปอร์ตหรูหรานะครับทำให้มีความรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในยานอวกาศยังไงอย่างนั้นเลย นะครับผมรถปี 2015 นะแผ่น scuff plate บันไดทางขึ้นเนี่ยก็มีไฟด้วยนะครับผมทั้ง 4 จุดเลยพรมเพิ่มมีให้ครบถ้วนนะครับน็อตประตู ไม่มีรอยแกะหรือว่ารอยถอดนะครับของหัวน็อตนะครับแผ่นเพจเดิมนะครับ หมุดเดิมนะครับ สีเดิมนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีร่องรอยของการชำรุดนะครับผมส่วนโครงสร้างเม็ดอาร์คกระดูกงูเนี่ยเดิมๆเม็ดกลมๆสวยๆจากโรงงานนะครับ เป็นเม็ดอาร์คหุ่นยนต์นะครับโครงสร้างเดิม warranty นะครับ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับสำหรับ Honda HR-V 1.8 EL ตัวท็อปนะครับ หลังคา Sunroof แบบนี้เลยนะครับ Sunroof กว้างๆ2บล็อกแบบนี้เลย นะฮะรถสวยมากนะครับ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ รองรับน้ำมัน E สูงสุด 85 นะครับ E85 นะผม แล้วก็ประตูห้องผู้โดยสารด้านหลังเนี่ย มือเปิดเนี่ยเขาจะอยู่ที่ด้านหลังนะครับผมแบบนี้ ปึ๊บเนี่ยฮะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ในเรื่องของความกว้างของตัวรถนะครับ ด้านหลังก็ไม่ได้คับแคบจนเกินไปนะครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยก็สามารถพับได้ด้วยนะครับผม นี่นะครับเป็นแนวราบแบบนี้นะครับ พับได้ทั้งสองฝั่งเลย นะฮะพับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ผมสวยๆแบบนี้เลยนะใครที่สนใจก็ทักเข้ามานะครับผมรถสวยๆเดิมๆเลยนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยในตลาดนะครับ Honda HR-V เนี่ยเป็นรถที่ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงนะสำหรับรถมือสองนะครับผมมีเข้ามาให้ลูกค้าเลือกอยู่1คันนะสำหรับตอนนี้นะครับ ไม่มีเจ้าเข้าเจ้าของนะครับ รถไม่ติดจองนะครับ โอกาสเป็นของลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับด้านหลังฝาท้ายเดิมแน่นอนนะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ 4 จุดนะครับ กันชนด้านล่างมีไฟทับทิมดวงใหญ่ ๆ ให้ทั้ง 2 ฝั่ง ไฟท้ายเนี่ยเป็นแบบ LED 2 เส้นนะครับผม แบบนี้เลยนะครับ ตัวไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้นะ มีกล้องถอยหลังนะครับ ที่ติดมากับตัวรถ ของเดิมแท้ศูนย์นะครับ รองรับน้ำมัน E85 นะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะมีไฟเบรกดวงที่3นะครับ เสาอากาศแบบหูคีบฉลามก็มีให้นะครับ โลโก้ต่างๆ สภาพสวยสมบูรณ์ นะครับ มีในส่วนของแผ่นสครับเพจหรือแผ่นกันรอยนะครับ มาให้ด้วยนะครับผมในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านในกว้างๆแบบนี้เลยนะคะตัวเบาะเนี่ยสามารถพับเก็บนะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่การใช้งานนะครับ หรือการบรรทุกได้นะครับ เป็นแนวราบสวยๆแบบนี้นะครับผมนี่ถ้าลูกค้าลองคิดดูนะครับ ใส่จักรยานได้เนี่ยสบายๆมอไซค์ยังใส่ได้เลยนะ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับ หรือว่าจะทำเป็นสไตล์รถบ้านนะครับ หาซื้อนะในส่วนของที่นอนนะครับ ผมมาปูเนี่ยจบเลยนะฮะเป็น ใช้งานกันยาวๆ สภาพสวยๆถาดรองผ้ายางมีให้นะครับ โครงสร้างด้านหลังรอยซีลรอยเชื่อมเดิมนะครับ โครงสร้างสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมใครที่สนใจเนี่ยก็ลองทักเข้ามาสอบถามกันได้นะสำหรับ Honda HR-V 1.8 EL คันนี้นะครับ รถปี 2015 นะครับ ปี 15 ผลิต 15.15 นะครับผมคันนี้นะครับผมขาย 555,000 บาทนะครับผมใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทร 0894807362 นะครับผมไอทออโต้ยินดีให้บริการอยากเข้ามาดูรถตัวจริง มาทดลองขับกันได้นะครับผมบริษัททออโต้ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มินบุรีกรุงเทพ ร้านเปิดทุกวันนะครับ9โมงเช้าถึง6โมงเย็นนะครับ มาดูด้านในผมสตาร์ทเครื่องให้ดู ไฟเฟยนะครับขึ้นโชว์ปกติเลยนะครับผมช่วงนี้น้ำมันแพงนะก็ไม่ได้ ติดน้ำมันไว้กับตัวรถสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดดูเลขไมล์นะครับ เลขไมล์ ประมาณนี้นะครับผม ผมขอปิดไอคอนตัวน้ำมันก่อนนะ เพราะเขาแจ้งเตือนนะครับ ผมเจอแล้วนะครับผม ไมล์คันนี้อยู่ที่ 188,714 โลนะครับไมล์แท้นะครับผม ในส่วนของประตูเนี่ย แผงประตูเนี่ยจะเป็นโทนสีดำนะครับที่พักแขนเนี่ยด้านข้างเป็นหนังหมดเลยนะครับแล้วก็ ข้อความความสวยของเขาเนี่ยคือจะเป็นหนังทั้งระบบแบบนี้เลยนะฮะทั้งแผงเลยนะครับผมกระจกปรับขึ้นลงออโต้มีระบบ central lock นะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามือเปิดได้เป็นโครเมียมแผ่น scuff plate มีไฟสวยๆให้แบบนี้นะครับโครงสร้างหลักๆน็อตประตูเนี่ยไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับสติกเกอร์เดิมนะครับผม มี eco mode กันลื่นไถลให้เรียบร้อยนะครับส่วนพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยหนังนะครับของแท้เดิมจากโรงงานสภาพสวยสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับคันนี้ได้เป็นพวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กทั้งหมดนะครับ8ใบนะฮะรอบตัวรถเลยนะครับด้านขวาเนี่ยเป็นระบบล็อกความเร็ว cruise control นะครับด้านซ้ายเป็นในส่วนของปุ่ม control เครื่องเสียงแล้วก็เครื่องเล่นนะครับเชื่อมต่อบลูทูธนะฮะรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะครับมีระบบใส่เกียร์แบบ paddle shift ให้ด้วยนะครับหรือว่าเกียร์มือนั่นเองนะครับ คอนโซลด้านหน้าเนี่ยด้านหน้าเลยค่อนข้างกว้างนะครับผมก็ค่อนข้างเก็บของวางของได้เยอะเลยนะครับส่วนหน้าจอตรงกลางก็เป็นแบบ touch screen นะครับของเดิมแท้จากโรงงานนะก็ดูนาฬิกาได้นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ปกติเลยนะครับผมแบบนี้เลย นะครับส่วนแอร์ก็เป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยนะปุ่ม Engine Start สีแดงสไตล์ Honda นะครับเกียร์ออโต้แบบแถวตรงถุงเกียร์สวยๆตรงกลางจะตกแต่งด้วยสีดำเงานะครับผมแล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะครับที่พักแขนเนี่ยจะอันเล็กๆนะอยู่ที่ด้านข้างนะครับผม ส่วนตัวเบาะนะครับตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังเดิมโรงงานสีดำนะครับเป็นเบาะทรงสวยทรงสปอร์ตสภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีรอยยับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับสภาพสวยๆเลยในเรื่องของตัวเบาะนะครับทางด้านหน้าและก็ด้านหลังเลยนะครับผมแต่ยังเป็นตัวเบาะปรับมืออยู่นะสำหรับรุ่นนี้นะครับส่วนเบาะด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมขอยกเบาะขึ้นแป๊บหนึ่งนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ที่พักแขนมีให้นะครับ ด้านหลังกว้างๆเลยนะครับ หลังคาเดิมฝ้าเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นหลังคาซันรูฟนะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะเดี๋ยวผมพาดูโครงสร้างกันก่อนนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์ตนะครับ ของเดิมสวยๆจากโรงงานแบบนี้นะครับผม อ่ะมาดูหลังคากันนะครับผม ตัวนี้เนี่ยเป็นระบบไฟฟ้านะ ตัวนี้เปิดม่านนะครับ แล้วก็ตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่บังกระจกเนี่ยเขาก็เป็นไฟฟ้านี่ นะตัวนี้จะเป็นม่านบังกระจกนะครับผมตัวนี้จะเป็นกระจกนะครับ ดึงขึ้น open นะครับ ดึงขึ้น open นะครับดึงขึ้นปุ๊บ นี่นะครับเปิดแบบนี้นะครับ ส่วนกระจกก็เช่นเดียวกัน นะครับผมดึงขึ้นนะครับ ปึ๊บ open นี่นะฮะก็กินลมชมวิวบรรยากาศได้นะครับผม เดิมๆเลยนะฮะรถไม่มีพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะ มีซันรูฟให้ครบถ้วนนะครับ ใครที่สนใจนะ หรือว่ากำลังตามหาอยู่นะครับ ในส่วนของ Honda HR-V 1.8 EL ปี 2015 คันนี้นะครับ เป็นรุ่นท็อปนะผมขาย 555,000 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจสอบถามได้ที่เบอร์โทร 0894807362 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กัน สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะครับ เครื่องยนต์เดิมแท้ศูนย์โรงงาน 4 สูบนะครับ 1.8 ลิตร 1,800 ซีซีนะครับผม เครื่องยนต์เดิมนะครับ สภาพสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ห้องเครื่องสะอาด รอยมาร์ครอยแต้มสีเดิมโรงงานนะครับ อยู่ครบถ้วนชัดเจนนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มหรือว่ารั่วซึมนะครับโครงสร้างหลักนะครับคานด้านในน็อตเดิมเม็ดอาร์ตเดิมน็อตไม่มีแกะนะครับ ฝากระโปรงเดิมแท้ศูนย์ตัวน็อตไม่มีขยับนะครับผม แก้มซ้ายขวาไฟหน้าเดิมแท้ทั้งสองฝั่งนะครับคานหน้าเดิมนะครับ ชัดชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ หรือว่ากำลังตามหานะครับ รถ แฮชแบ็กนะครับ หรือว่า Honda HR-V นะครับ 1.8 EL นะครับผมคันนี้ปี 2015 นะครับผมเปิดขายอยู่ที่ราคา 555,000 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้เลยที่เบอร์โทร 0894807362 นะครับผมไอทออโต้ยินดีให้บริการอยากเข้ามาดูรถตัวจริงมาทดลองขับได้ครับ บริษัททออโต้ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพร้านเปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะฮะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ